ยืมเสื้อฉันหน่อย
2356นะครับ ครับสวัสดีมีใครของทั้งหมดหัวหน้าสมศักดิ์สั่งนะครับอย่าแต่ต้องสาธุ ขึ้นมา
คนละโป๊กคนละโป๊กเร็ว
ใคร หยิบเลยหยิบเลย ได้ทุกคนไปเลย ยกเลยยกเลยไม่รู้หมดเลยรู้ว่า เอารองเท้าก่อนรองเท้าก่อนที่มี เอาไปเอาไป เอานี่เอานี่ออกไปก่อนดิผลไม้ออกไปดู เอาออกไปเอาออกไปรวมที่นู่น เอาออกไปรวมที่นู่นเลย เอาไปรวมนู่นนะไปรวม ไป พอแล้วพอแล้ว
วิชโย โหหิตยาสุตยมังคัล อปลาจิตปาลังเกเสเสปทวิโกสเร อภิเส เกสัพพพุทธานะ อาคาปะโต ปโม สติสุนา สันตะสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขัน สุโม โตจะสุเยทังธัมมจาริสุปะระเยนังกายกะ วาจากัมมังปะทังกินังปะทังกินะมโนกัมมังปะเนียนเทียนเตปะทังกินังปะทังกินานิตตวะนรกันตันเทปัลลังเกเสเทปะทวิโกคะเล อภิเสเกสัมปพุทธานะอาคัมปัสโตปโม จติสุนันทะตังสุมังคลังสุปัสสะเทปะทังกิเน ชยันโต วิยาโมเลตักยานะนันทิวันตโนเอวังตวะเวทโยโหยันโต ทิยาโมเลตักยานันนะเทวันตโนเอ วังตวะเสเตตะวังสุมังคลังสุปัสสะตังโส ตังละ วจาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังวทาคินังมโนกัมมัง
ครับสวัสดีปีไทยของทั้งหมดหัวหน้าสมศักดิ์สั่งนะครับ การแดกก็สาธุ